สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับสามขาใหญ่ในรุ่น Stronger ความหนา 2 มิลระยะไกลนะครับ ระยะไกลแค่ไหนนะครับ ชมย้อนหลังได้ในรายการ The Power Gang นะครับ
พี่ปุ๊จะมาท้าทายตัวเองด้วยการขว้างบูมเมอแรงออกไปแล้วรับให้ได้ครับ แต่ไม่หมดแค่นั้น เพราะในระหว่างที่รอรับบูมเมอแรงพี่ปุ๊จะต้องยิงเป้าด้วยหนังสติ๊กให้โดน เรียกว่าท้าทายสุดๆ เพราะพี่ปุ๊ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน โอ้โห พี่ปุ๊ทำสำเร็จแบบชิวๆครับ ยิงลูกโป่งก็แค่วอร์มละเนอะ
ตัวนี้พี่ปุ๊ใช้ทำภารกิจด้วยนะครับ บินดีป้ายยาอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาชมกันมาครับ วันนี้ 6 ตัวจะบินเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ ปั๊บโอเค โอเคย้อนมาแล้ว สวยงามครับ อ่ะ ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ จะเลย ย้อนมา ปุ๊บ ปุ๊บ หน้ากล้องใกล้ๆครับรับโชว์ ปุ๊บ มาแล้ว รับครับ ปุ๊บโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ